Shake it, shake it. Makes your heart go boom. Let go.
Yeah, my booty bomb bomb, I'ma shake it bomb bomb. When I bring it back back, got that candy yum yum. Yeah, my booty bomb bomb like a bubble gum gum. Itty bitty boy, you better watch it bomb bomb like.
สวัสดีนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังถ่าย photoshoot อัลบั้มใหม่ของเรากันอยู่ค่ะ วันนี้ทำงานวันแรกของอัลบั้มนะคะ ไม่นับกับที่อัดเสียงนะ เป็นไร หนาว หนาวเหมือนกัน
Do it for me อย่ามา treat me like a kid จนนี้ต้องเรียกว่า on Yeah, shake it bomb bomb ไม่ใช่ซีรีส์ rom com ไม่ต้องทำเป็นวางฟอร์ม Be yourself ไม่ต้องปลอมทำไมต้องมัวแต่อยู่ในกรอบชีวิตนะไม่ใช่รูปถ่าย just tryna be me ไม่ใช่ว่าฉันไม่รักเข้าใจนะ
เมื่อกี้รู้สึกว่าแบบสวยเกินไป เหมือนแบบเฮ้ยหน้าควรเบาลงได้แล้วอะไรประมาณนี้งงมากทำไมสวย รอบนี้นะคะก็ new look ค่ะ มีหน้ามาสักนิดนึง
ชอบไหมชอบตัวเองมีหน้ามาไหม
ชอบเหมือนแบบว่าเราได้แบบ ไม่รู้ว่าคือเกิดมาก็ไม่เคยตัดหน้าม้า มีเคยแปะแบบหนาๆใช่ป่ะแต่นี้แบบซีทรูเล็กๆเบาๆ
หนึ่งสองสาม
นี่เธอจะถ่ายขออนุญาตหรือยัง เธอเห็นพ่อฉันไหมพ่อฉันยืนอยู่ตรงนี้ไม่งั้นฉันจะฟ้องพ่อฉัน พ่อคะ daddy น้อง daddy daddy ทำงานอยู่แบบธุรกิจพันล้าน ก็ วันนี้ก็แบบว่ามาเฝ้า daddy ที่งาน
เธอก็ไปเรื่อยเหมือนกัน
คุยกับใคร
ส่วนนี้เป็น ประธานนักเรียนละอายต้องเป็นแบบเด็กเรียนต้องเป็นเด็กที่แบบ
เด็กทุนเด็กทุน
โทษนะ
เรื่องวันก่อนเธอก็ใจผิดไป
No baby I never lie.
เอ๊ะเดี๋ยวสิเขาก็แค่พี่ชาย
Sorry if I made you cry.
คอยมา
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ถ่ายเสร็จหรือยัง
อันนี้ก็คือถ่าย portrait เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็ไม่ได้อะไรก็คืออวดเล็บ ทำมาแพงค่ะ
รู้ว่ารักจริงไม่ได้หลอกลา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 รักจริงนะไม่หลอกลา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 แต่เธอรักแล้วจะไม่ปล่อยให้เธอไปไหน อย่าให้ต้องรีบเฉลยเลย Cause I need a little bit, need a little bit of
วันนี้นะคะก็เป็นการถ่าย photoshoot วันที่ 2 แล้วค่ะ แล้วก็เป็นการถ่าย outdoor นอกสถานที่ก็จะเป็นแบบว่าคอนเซ็ปต์ที่แบบต่างจากวันก่อนนิดหน่อย ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าพวกเราจะออกมาเป็นยังไงนะคะ Let's go.
อาจจะเป็นแค่เพียงในตอนเช้าที่ตื่น ไม่เห็นอะไรอะไรที่มันคุ้นตา
ฉะนั้นเวลาถ่ายหรือ acting เลยสามารถแบบจับ react กันได้เลยแบบเหมือนเล่นกันเพราะว่าคอนเซ็ปต์วันนี้มันคือเหมือนว่าน้องๆที่เป็นแม่มดเนี่ยอยู่ในบ้านหลังนี้แหละให้คิดว่าเนี่ยมโนเนี่ยบ้านฉันปราสาทของฉันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ การโพสก็ค่อนข้างสบายๆแบบหยอกล้อเล่นกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
Never mind ความรักเหล่านั้นมันไม่ perfect Just a little heartbreak รู้ไหมฉันโอเคจะตาย alright Never mind ที่ฉันตอนนั้นมันก็ได้อยู่
ขอโทษนะคะมองพี่ไมค์กับพี่ออมไม่เห็นเลยค่ะ
ไหนหรอพี่ออมด้วยสูงด้วย ขอโทษที่ไม่ได้ใส่ส้นสูงค่ะ
ไม่เคยได้ลืมภาพฉันและเธอนั้นเคยผูกพันเรื่องราวของเรายังอยู่ในความฝันยังคงมีภาพเธอหลอกหลอน
ก็เมื่อกี้ถ่ายเซตรวมไปนะคะ เป็นประมาณแบบว่าเหมือนอยู่หน้าเคาน์เตอร์ปรุงยา
ใช่ เรากำลังวางแผนแบบเป็นบาร์เทนเดอร์ที่แซ่บที่สุดในวงการนี้
อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ที่เขาวางไว้ให้หรือว่าคิดเอง
คิดเอง
คนที่อยู่ทางนี้ไม่เคยดีเพราะมันเจ็บตรงนี้ เจ็บที่ใจจะมาจริงกันแบบนี้ทำอย่างนี้มันไม่เคยเข้าทีทุกอย่างที่เธอทำมันก็กลายเป็นภาพจำ
หนึ่งสองสาม คอยดูนะสักวันฉันจะ ไม่มีกล้องไม่มีกล้อง วันนี้แหละ แกจะตาย เหมือนลืมบทอ๋อเหรอหนักอยู่นะได้เรื่องอยู่คนได้เรื่องอยู่
Never mind ความรักเหล่านั้นมันไม่ perfect Just a little heartbreak รู้ไหมฉันโอเคจะตาย alright Never mind ที่ฉันตอนนั้นมันก็ได้อยู่แม้เธอนั้นไม่
ต้องใช้เบสประมาณแบบโอเคนะครับโอเคแล้วครับ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือเสร็จสิ้นไปแล้วนะคะสำหรับ 2 วันที่เราถ่าย photoshoot กันไปนะคะสำหรับอัลบั้มใหม่ก็คือ ตั้งใจกันมาก อย่างที่ทุกคนเห็นกันในคลิปนี้ว่ามีรูปสวยๆเยอะมาก เพราะฉะนั้นก็ฝากเราติดตามด้วยนะคะ ทุกคนก็สามารถไปซื้อไปจับจองกันได้นะคะที่อยากเป็นเจ้าของ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวตรงไฟตรงนั้นนะคะเดี๋ยวเก็บไว้นะคะน้องอาร์ตสัมภาษณ์เสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ไปค่ะไป
ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ให้น้องด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
พอค่ะไม่ให้ถ่ายแล้วค่ะ หมดคิวแล้วค่ะ